ที่นี่เสวนาคาเฟ่บ้านไฮตากจังหวัดเลยค่ะ บ้านไฮตากนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในอำเภอภูเรือจังหวัดเลย ที่นี่ก็จะมองเห็นวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะคะ ก็จะมีเมนูน้ำมากมายหลากหลายเลย พร้อมกับรับบรรยากาศวิว สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ไปเลยค่ะทุกคน ดีไหมล่ะคะ สดชื่นไหมล่ะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆ มองวิวพระอาทิตย์ตกนะ ทุกคนสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสวนาริมเขานะคะ เป็นในส่วนของบ้านพักค่ะ บ้านพักของที่นี่ก็จะเป็นราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ไปจนถึง สองพันห้าร้อย บาท สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่เห็นในคลิปเมื่อกี้เนาะ เนี่ยนึกภาพเรามานอนนะคะ ตอนเช้าๆมีไอหมอกฟุ้งๆๆๆลอยนะ มันจะสวยงามขนาดไหนกันเชียวทุกคน นี่นะคะ เป็นส่วนที่เป็นบ้านพักที่อยู่ข้างๆในส่วนของคาเฟ่ค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ บ้านไฮตากภูเรือจังหวัดเลยค่ะ